นี่
มาครับพี่น้องมากินต้มไก่นำกันครับพี่น้องมานี่ผมกินต้มไก่ใส่ฟัก นี่แหละครับอาหารอีสานเนี่ยต้มไก่ธรรมดาใส่ฟักครับใส่พริกเม็ดสดๆครับพี่น้องบีบมะนาวแซ่บๆเนี่ยมะนาวเปรี้ยวๆมา นี่บุกไปของเรา ยุก จะได้นะ
กักตัวจนบ้า
นะพี่น้อง ต้มไก่ใส่ฟักนะ นี่เลยนะ ว้าย บักนาวนะมาส่งครับ สมซื้อบักนาวเนาะ พี่น้อง ไก่เหนียวพี่น้องมา ว้านี่เลย นะ ว้า สมซื้อบักนาว สมซื้อบักนาวพี่น้อง อ๋อมันก็เปรี้ยวเดี๋ยวอ่ะฮะ เปรี้ยวครับพี่น้อง สมซื้อบักนาวครับ มามันจะระบายท่านิดนึง ต้มฟัก พี่น้อง ต้มไก่ ไก่เหนียว นะพี่น้องไก่เหนียวแซ่บๆอ่ะ นี่เลย สุดยอด
กินมะนาวโชยเลย
กินมะนาวช่วยมากพี่น้องตำดังตั้ง กินมะนาวแห้ง
อร่อยไหม
ไก่เหนียวอร่อยอ่ะ
นี่ครับ อร่อยไหม อร่อยไหม
สุดยอดครับ
น้ำลายไหล น่าจะเปรี้ยวน่าดู
เอาไหมชิมไหม อ่ะ เอาไหมกินไหม เนี่ยครับต้มฟัก
สุดยอด
ต้มฟักเขาบ่กินครับ ลดความอ้วนในตัวครับพี่น้อง เนี่ย
นี่ครับ
ไป